สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส TikTok Ad ในวิดีโอ อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอ อี พี นี้เราจะมาสอนยิง ad ในระหว่างไลฟ์สด อ่า ต้องบอกแบบนี้ก่อนเนาะ TikTok เนี่ยมันขายได้หลายแบบนะครับ หนึ่งคือคุณเป็นนายหน้าทำคอนเทนต์เอาสินค้าคนอื่นมา แล้วคุณก็ขายกินค่าคอม สอง คือคุณเป็นเจ้าของสินค้าเองเปิด TikTok Shop ยิง ad หรือว่าเปิดให้คนอื่นเอาสินค้าไปขาย สามนะครับ ก็คือการไลฟ์สด มันก็จะมีคนสองแบบที่ไลฟ์สดนะครับ คือหนึ่งไลฟ์เอง กับสองจ้างคนอื่นไลฟ์ แล้วคราวนี้มันสำคัญยังไงรู้ไหม เราสามารถยิง ad เพื่อให้คนเข้ามาดูในระหว่างไลฟ์ได้ หรือเอาวิดีโอนั้นมา boost ได้ อ่า อันนี้มันสนุกตรงนี้ มันเลยทำให้เกิดทีมนะครับ เขาเรียกว่าการทำทีมไลฟ์ หรือเราเรียกการตลาดแบบนี้ว่าการทำ live commerce ซึ่งนิยมมากเลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตแชร์หน้าจอเลยแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเข้ามาที่ในส่วนของตัว TikTok Ad Manager นะครับ หรือว่าตัวจัดการโฆษณาของ TikTok แล้วก็เข้ามาที่แคมเปญนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราสอนเรื่องอะไรครับ เราสอนเรื่องของการยิง ad boost สินค้าไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Product Shopping นะครับ หรือจะเป็นการยิงในส่วนของ Video Shopping เราก็จะยิงในวัตถุประสงค์เดิมเลยนะครับ คือยอดขายผลิตภัณฑ์นะ แล้วเราก็เลือกในส่วนของ TikTok Shop กดถัดไปอ่ะคราวนี้เราจะมาเลือกในส่วนของการไลฟ์ครับ โฆษณาช้อปปิ้งผ่านการไลฟ์เขาก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกบัญชี TikTok ที่เราจะแสดงตัวตนในการไลฟ์นะครับอ่าเราเราจะมีบัญชีไหนที่เราผูกไว้แล้วก็กดเลือกได้นะครับ ถ้าเราผูกไว้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบัญชีที่เรากดเชื่อมต่อไว้ แล้วก็ร้านค้านะครับ ร้านค้าก็คือในส่วนของ TikTok Shop จะเอาสินค้าของร้านไหนเนี่ยมาโชว์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เซตกลุ่มเป้าหมายเหมือนกับที่เราเซตโดยปกติ ถ้ามีหน้าร้าน ก็ใส่จังหวัดใส่อำเภอ ถ้าไม่มีหน้าร้านก็เลือกประเทศไทย ใส่เพศ ใส่อายุ ใส่ภาษานะครับ อ่า แล้วก็ใส่ความสนใจนะครับ ซึ่งความสนใจก็อย่างที่เคยเกริ่นไปเนาะ เลือกเป็นหมวดหมู่ได้ แล้วก็งบประมาณยิงได้ขั้นต่ำก็คือวันละร้อยนะครับ จริงๆก็ยิงสักบูธสักสองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่ คราวนี้การไลฟ์เนี่ยจะมีการกำหนดอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามแบบ หนึ่งคือกำหนดเวลาเริ่มต้นเพื่อให้กลุ่มโฆษณาทำงานต่อเนื่อง ก็คือจะให้เริ่มตั้งแต่กี่โมงนะครับ อ่า แต่อันเนี้ยเราก็อาจจะไม่ได้กำหนดสิ้นสุด ก็คือมันจะรันไปเรื่อยๆ การนำเสนอโฆษณาจะเป็นไปตามเขตเวลาของเรานะครับ เช่นเราอยากจะไลฟ์สองทุ่มแล้วก็มาตั้งสองทุ่มนะครับ กับสองคือกำหนดเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดนะครับ อยากจะให้ไลฟ์ไปจบตอนกี่โมง อ่า ก็สมมุติสองทุ่มถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างนี้ แล้วก็สามนะครับกำหนดระยะเวลาในการนำเสนอ เพื่อให้กลุ่มโฆษณาทำงานเริ่มจากการหลังจากการไลฟ์นะครับ ก็เอาง่ายๆเลย เราอยากให้โฆษณาเนี่ย stream สดต้องเริ่มภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ นับจากเวลาเริ่มต้นทำแผน พอหลังจากจบปุ๊บ มันก็จะนำเสนอโฆษณาจะให้นำเสนอกี่ชั่วโมงนะครับ กี่นาทีก็เลือกได้ คราวนี้หลักๆเลยเนี่ย มันจะมีการยิงสองแบบนะครับ หนึ่งคือไม่ซีเรียสว่าคนจะซื้อเลยในไลฟ์ อ่า ก็คือเลือกยิงเป็นการซื้อได้ รายได้รวมได้ กับอีกแบบหนึ่งคือเน้นคนดูในระหว่างไลฟ์ แล้วเดี๋ยวคนขายเนี่ยเป็นคนปิดการขายเอง อันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ถ้ามั่นใจอยู่แล้วว่าไลฟ์เนี่ยยังไงเราก็ขายได้อยู่แล้วด้วยตัวของเราเอง หรือเราเชื่อมั่นในทีมไลฟ์ของเราเนี่ยก็จะยิงเพื่อ boost หรือเขาเรียกว่าการยิงเพื่อเลี้ยงจำนวนผู้เข้าชมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราก็จะกำหนดเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดนะครับ หรือเราจะกำหนดเวลาหลังจากจบนะครับ ว่าเริ่มต้นกี่โมงแล้วก็นำเสนอโฆษณาช่วงกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ กี่นาทีหลังจากจบนะครับ อ่ะ ก็ ก็ได้หมดเลยแล้วแต่เราจะชอบนะครับ อันนี้ผมรับชมต่อเนื่องแล้วกันเนาะ ผมก็จะเลือกเป็นหนึ่งชั่วโมง สามสิบนาที ยิงสามร้อยบาทบูทเลี้ยงคนในระหว่างที่เราไลฟ์นะครับ ก็จะมีสองแบบครับ คือหนึ่งวิดีโอเดียว ดึงดูดให้ผู้ชมเข้าร่วม stream สดของคุณด้วยวิดีโอเดียว ก็คือด้วยวิดีโอของเรา พอเขาคลิกปุ๊บ เขาก็จะเข้าไปที่ไลฟ์ของเรา ก็อีกแบบหนึ่งคือใช้ไลฟ์เลย ยิง ad ในระหว่างไลฟ์เลย ซึ่งถ้าเกิดเป็นไลฟ์จริงๆก็จะเลือกอันนี้นะครับ คอนเทนต์ไลฟ์จะถูกใช้งานเป็นชิ้นงานโฆษณา ก็คือถ้าระหว่างนั้นคุณไลฟ์มันจะขึ้นโฆษณาเลย กับอีกแบบหนึ่งคือใช้วิดีโอดึงมา เช่นผมอาจจะเปิดด้วยวิดีโอนี้ อ่า สมมติว่ายิง ad ด้วยวิดีโอนี้นะ มันก็จะเอาวิดีโอนี้ไปลงโฆษณา แล้วเวลาคนจิ้มปุ๊บ เด้งเข้าไลฟ์ อ่า แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพราะฉะนั้นสรุปส่วนสำคัญเลยเนี่ย เราจะจะเลือกได้นะครับ สามส่วนนะครับ คือเวลา จะยิงตลอดเลยไหม ก็คือไม่ต้องกำหนดเวลาสิ้นสุด กับกำหนดเวลาเริ่ม แล้วก็เวลาสิ้นสุดในการทำงานนะครับ แล้วก็จะกำหนดเวลาในการนำเสนอนะครับ ว่าจะนำเสนอกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะ เริ่มต้นตอนกี่โมง เช่น อยากไลฟ์ตอนสองทุ่ม เอาสักสองชั่วโมง ก็ใส่ไปสองชั่วโมง ศูนย์นาทีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยิงบูสต์คนในระหว่างไลฟ์เป็นต้นนะครับ หรือจะเน้นการซื้อก็ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะต้องมาเลือก ถ้ามั่นใจนะครับว่าคนไลฟ์ปิดการขายได้นะครับ เราก็จะเลือกเป็นต่อเนื่องก็คือเลี้ยงคนดูไว้ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไลฟ์ทิ้งเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงแล้วเขามีสินค้าหมุนตลอด เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลี้ยงคนดูตลอด เพราะฉะนั้นไลฟ์หนึ่งของเขาเนี่ยอาจจะทำเงินเป็นแสนเป็นล้านเลยก็ได้นะครับ เขาก็จะจ้างทีมไลฟ์พวกนี้แล้วให้เป็นค่าคอม แล้วก็ยิง ad boost ในระหว่างไลฟ์ เพราะว่าพอเอามาเทียบ ROAS กันแล้วเนี่ย สมมุติว่าคุณไลฟ์สามชั่วโมงขายได้สมมติ สองแสนเนาะ เอามาเทียบค่าโฆษณาในการ boost ให้คนเข้าดูระหว่างไลฟ์แล้วเนี่ย อาจจะดีกว่าเน้นการซื้อด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจว่าเฮ้ย ไลฟ์ของเราเนี่ยจะขายได้ไหมก็เอาเป็นการซื้อก็ได้ครับ มันก็จะทำยังไงก็ได้ให้เกิดต้นทุนที่ต่ำที่สุดต่อการซื้อ ก็เป็นอันจบนะครับในส่วนของการยิง ad เพื่อ boost โฆษณาในระหว่างไลฟ์เห็นไหมไม่ได้ยุ่งยากเลย ที่เหลือก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เพราะว่าคนที่เขายิงพวกนี้เขาจะมีสองสายหนึ่งคือไลฟ์เอง กับสองคือจ้างทีมไลฟ์แล้วก็มีเวลาขึ้นมีเวลาลงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมี influ ที่เข้ามารับจ้างไลฟ์ด้วย บางคนไม่กล้าแสดงออกเนาะก็ไปจ้างเขาไลฟ์ขายให้นะครับ ก็เยอะแยะมากมาย ก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมี Channel YouTube Nattawut Puphet นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางต่อมาจะมี Line แอดแอดณัฐวุฒิแปดห้าสี่ก็สามารถมา follow ได้ ทุกครั้งที่ผมอัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube ผมจะ broadcast ให้คนที่ตามใน Line ได้เรียนฟรีก่อนเสมอนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเปิดช่อง TikTok เป็นทางการแล้วมาติดตามได้นะครับ แล้วก็เรายังมีกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มฟรีใน Facebook นะครับ ชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรี เอาชื่อกลุ่มเนี่ยมา search แล้วก็กดขอเข้ามากลุ่มนี้มีเงื่อนไขง่ายๆคือห้ามโพสต์ซื้อ ห้ามโพสต์ขาย ห้ามแอบแฝงคอร์สเรียนนะครับ แต่พูดคุยได้ทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับเรื่องการตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็เรามี Fanpage อันเนี้ยต้องติดตามนะสำคัญมากเพจจริงต้องมีคนตามมากกว่า สามแสนสอง หมื่น ชื่อเพจว Nattawut Puphet นะครับ ภาษาไทยข้างหน้าแล้วก็ภาษาอังกฤษต่อท้าย เข้ามาแล้วกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะลงความรู้ฟรีทุกวันนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ก็เวลาประกาศคอร์สเรียนต่างๆ ลงวิดีโออะไรก็จะมาลงฟรีให้ที่เพจนี้เท่านั้นนะครับ ระวังเพจปลอมด้วยนะ ตอนนี้เพจปลอมระบาดเพจจริงต้องมีคนตามมากกว่า สามแสนสองหมื่น นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะครับ มี Verify สีน้ำเงินแบบนี้ อันนี้คือเช็คง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนไม่เต็มก็ add friend มา แต่ถ้าเพื่อนเต็มก็กดติดตามแล้วกดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นสายไลฟ์สดแล้วก็อยากจะยิง boost ในช่วงระหว่างไลฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอ อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ